วัสดีครับ คันเร่งไฟฟ้าครับ ก็จะมาคุยเรื่องคันเร่งไฟฟ้าครับ มันก็ ง่ายๆครับ ราคามันไม่ได้แพงครับ ซื้อมาติดเถอะครับ <laughs> มันทำให้อะไรอะไรดีขึ้นเยอะครับ โดยเฉพาะกับรถเกียร์ออโต้ บางว่า มันเข้ากันมากๆเลยนะ มันจะช่วยแก้ปัญหาความเอื่อยเฉื่อยของเกียร์ ได้ดีมากครับ บาง ลองมา หลายยี่ห้อหลายรุ่นก็ไม่เคยเจอว่ามันมีปัญหาครับ ดังนั้นคำถามที่ถามเข้ามา ทำนองจะให้บังแนะนำก็ บังก็แนะนำไปอย่างนี้แหละครับ ว่าบังก็ ก็ใช้มาก็หลายตัว หลายรุ่นหลายยี่ห้อก็ไม่เคยเจอว่ามันมีปัญหาสักตัวเลยครับอ่ะ แล้วราคาก็ไม่แพงบางว่าอ่าเอาแบบที่มันใช้ง่ายๆอะครับ <laughs> นะ ไม่ไอแบบต่อกับมือถงมือถืออะไรเนี่ยไม่ไม่บางไม่ถนัดครับ ดังนั้น เอาแบบใช้ง่ายๆอ่ะแล้วใช้ง่ายเนี่ย ราคามันก็ถูกด้วยครับนะ เรา ไม่ได้เอามันมา นั่งกดมือถือเล่นน่ะท่านไม่เบื่อมือถือเลยครับ บางเนี่ยเอียนกับมือถือมากๆเลยนะ แต่อาศัยว่ามันเป็นงานน่ะ เออก็ก็ต้องทำไปอ่ะ แต่ว่าถ้าเลี่ยงกับมือถือได้เนี่ยบางก็อยากจะเลี่ยงนะ เพราะว่ามันเอียนเหลือเกิน แล้วการเชื่อมต่อกับมือถือเนี่ยถ้ามือถือมันมีปัญหาเนี่ยมันก็วุ่นวายนะครับ ดังนั้นบางแนะนำว่าเอาแบบพื้นฐานง่ายๆจะดีดีกว่านะ ราคามันก็ถูกกว่าด้วย คุณสมบัติการใช้งานมันเหมือนกันครับ เพราะเราไม่ได้มานั่งปรับมันเล่นอยู่แล้วนะ การทำงานของมันเนี่ยมันก็ มันก็หลอกหลอก หลอกว่าเราเหยียบคันเร่งเยอะอะครับ ทั้งที่เราเหยียบน้อยอะหลักการมันก็แค่นั้นแหละครับนะ ส่วนวงจรมันจะเป็นยังไงมันจะ มี กี่เส้นกี่อะไรอ่ะอันนั้นช่างเขาละกันนะครับมันอธิบายไปมันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะนะ อ่ามันมีแบบสามเส้นห้าเส้นอะไรของเขาก็ช่างเขาครับนะ เราก็ซื้อมา เอาบอกเขาว่ารุ่นไหน อะไรยังไงแล้วก็เอามาเสียบ เวลาเสียบก็มีคลิปเก่าอธิบายไปแล้วนะครับว่า เวลาถอดเนี่ยกดสลักกดไอ้ตัวล็อกก่อนแล้วดึงที่ปลั๊กมันอย่าไปดึงที่สาย เวลาใส่ใส่ให้ดังคลิกนะ ใส่เองดีกว่าครับ มัน เราอย่าไปฝากชีวิตไว้กับ กับคนอื่นนะอ่ะเอาประมาณนี้ ส่วนความที่ว่าบางว่ามัน มันดีมากๆเลยกับรถเกียร์ออโต้เนี่ยก็อย่างที่ได้เรียนไปในคลิปก่อนๆนี้ถึงเรื่องเกียร์ออโต้เนี่ยว่าควรจะเหยียบคันเร่งให้ลึกหน่อยเพื่อให้เกียร์มันเป็นเกียร์ต่ำนะครับ ก็เนี่ยแหละครับการที่เราใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้ามันก็เสมือนกับว่าเราเหยียบคันเร่งเยอะนะเกียร์มันก็จะอยู่เกียร์ต่ำ หรือ ลงมาเกียร์ต่ำ ได้ดีกว่าไม่มีไอ้กล่องคันเร่งไฟฟ้า ซึ่ง รถเดิมๆเนี่ยเขาก็ทำมา จุดประสงค์หลักเลยเนี่ยเขาไม่ได้ให้เราสบายอะไรหรอกครับเขาจะต้องการให้มันผ่านกฎหมายมลพิษดังนั้นเขาจึงทำคันเร่งมาให้มันหน่วงๆช้าๆกดเนี่ยมันไม่ค่อยจะลงเกียร์ต่ำให้นะต้องกดจนเยอะเลยมันถึงจะลงเกียร์ต่ำให้แต่ แต่พอมัน มีกล่องคันเร่งไฟฟ้าเราใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยเราเหยียบน้อยมันก็เหมือนเหยียบเยอะเกียร์มันก็ลงเกียร์ต่ำให้ครับนี่คือเรื่องสำคัญนะครับเพราะมันทำให้เกียร์มันทนขึ้นทำให้ความร้อนเกียร์มันลดลง ทำให้ท่านใช้สมรรถนะของรถได้อย่างเหมาะสมนะ ส่วนเรื่องมันจะปล่อยมลพิษเนี่ยบางว่ามันเหลวไหลอยู่แล้วนะครับบางไม่สนใจหรอกเรื่องมลพิษน่ะนะ เออ ก็แล้วแต่นะครับบางไม่ใช่คนโลกสวยแล้วก็ไม่ใช่คนรักโลกครับนะบางชอบอะไรที่ว่ามันทนทาน ขับสนุกนะครับบางไม่สนใจหรอกว่ามันจะมลพิษไม่มลพิษน่ะนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าควันดำจนโดนเรียกตรวจโดนปรับอย่างนั้นบางก็ไม่เอานะเราก็เอาที่มันอยู่ในกรอบของกฎหมายเขาก็ทำมาในกรอบของกฎหมายแล้วครับก็กฎหมายบอกว่าให้ปล่อยมลพิษเท่านี้เขาก็เลยทำคันเร่งให้หน่วงสุดๆไปเลยนะ <laughs> คือกดยังไงเนี่ยมันก็หน่วงเนี่ยอยู่อย่างนั้นน่ะนะ มันก็เกียร์มันก็ไม่เปลี่ยนลงให้ครับนะ มันก็ แซงอะไรก็ลำบากก็ต้องกดสุดนะบางถึงได้สอนไงว่า ในกดสุดไปเลยกดสุดไปเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่กดสุดเนี่ยเกียร์มันไม่ลงต่ำมันไม่ลงเกียร์ต่ำมันก็แซงเกียร์สูงมันก็เร่งเกียร์สูง ขึ้นเขา จริงๆก็ไม่ควรจะใช้ เกียร์ D นะครับแต่บางรุ่นเนี่ยมันก็มีแต่เกียร์ D หรือมีแต่เกียร์ S เกียร์สปอร์ตนะฮะ ก็ การมีกล่องคันเร่งไฟฟ้าก็ช่วยได้นะครับ ก็หลักการก็เสมือนกับว่าเราเหยียบคันเร่ง ลึก ก็เลยมันก็เลยคิดว่าเราเหยียบคันเร่งลึกมันก็เลยลงมาเกียร์ต่ำหรืออัตราทดสูงให้เรานะ อย่างพวก ซี วี ที อย่างเงี้ยมันไม่มีเกียร์เกียร์สูงเกียร์ต่ำมันมีแต่อัตราทดสูงอัตราทดต่ำมันก็ลงมาอัตราทดสูงให้เรานะก็ทำให้เกียร์มัน พังช้าลงทนทานขึ้น อ่าขึ้นเขาได้ดีขึ้นความร้อนอะไรก็น้อยลง นี่แหละครับประโยชน์ของกล่องคันเร่งไฟฟ้าราคาแค่ พันกว่าบาทนะท่านลองคิดดูพันกว่าบาท มันได้อะไรนะครับพันกว่าบาทเนี่ยท่านเอาไปนวดเนี่ย พูดกันง่ายๆเอาไปนวดเนี่ยเปิด option ก็หมดแล้วนะครับนะค่านวดเท่าไหร่ค่านวดสามร้อยนะเปิด option นะ option ก็มีห้าร้อย แปดร้อย พันห้า ก็หมดแล้วเห็นไหม ท่านก็ไม่ต้องไปนวดสักทีหนึ่งก็ซื้อกล่องคันเร่งไฟฟ้ามาติดมันก็ดีกว่านวดนะครับนะไม่ต้องไปเสริมพลังอะไรเสริมพลังให้ด้วยกล่องคันเร่งไฟฟ้าคุ้มกว่าครับเพราะว่ากล่องคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยอยู่กับท่านไปเป็นปีๆสิบปีนะแต่ท่านไปนวดเนี่ยกี่นาทีเองครับนะ ไม่กี่อ่ะท่านแบบอึดสุดๆเลยนะชั่วโมงหนึ่งโหหมอนวดบ่น ยิบเลยนะเออ สรุปสรุปอ่ะสรุปเราไม่นวดอ่ะไม่อาบน้ำอะไรนะ กล่องคันเร่งไฟฟ้าครับอย่าไปเสียเงินกับนวดอ่ะถ้าท่านคิดว่ามันแพงท่านก็เปรียบเทียบอย่างเงี้ยมันก็ดีกว่าไปนวดอ่ะเออก็ท่านก็สบายใจแล้วคราวนี้ท่านก็ซื้อได้สบายใจแล้วหรือไม่ท่านไปถามภรรยาท่านอ่าเมียจ๋าระหว่าง เฮียไปนวด นะกับเฮียซื้อกล่องคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยเมียจ๋าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะบางรับรองเลยว่าเมียก็บอกว่าซื้อกล่องคันเร่งไฟฟ้าเถอะนะเดี๋ยวนวดกูนวดให้เองนะครับนะ ก็ ข้อเสียนะครับของกล่องคันเร่งไฟฟ้า ข้อเสียเนี่ยบางทีปรับเยอะๆเนี่ย มันก็มันก็ขับไม่ค่อยดีอ่ะนะ ก็ อันนี้บางได้เคยเรียนไปแล้วนะครับว่าเราก็ปรับเอาแค่พอสถานประมาณนะครับปรับก็ลองไปขับดูว่าประมาณไหนเนี่ยที่มัน มันขับได้ง่ายขับได้ดีไม่กระตุกไม่กระเด้านะครับก็เอาแค่นั้นพอนะ บางอันเนี่ยมีสิบกว่าระดับมีบางอันมีเก้าสิบเก้าระดับอันนั้นก็ท่านก็ไปลองลองกดดูอะนะเออมันระดับไหนส่วนมากบางก็ปรับอยู่มีสิบมีสิบสี่ระดับเนี่ยบางก็ใช้แค่ ระดับสามระดับสี่เกินจากนั้นมันใช้ไม่ได้นะ แต่ไอแบบมีสามระดับนี่บางทีก็ อ่าบางรุ่นเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ถึงระดับสามเลยนะครับก็คือระดับเต็มเลยก็มี แล้วก็มีกล่องคันเร่งไฟฟ้าแบบออโต้นะ เรียกว่าอะไรแบบออโต้บางทีเขาก็เรียกว่า เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ เอ ไอ ไม่ใช่ออโต้อะไรหรอกก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะอันนี้ก็ดีนะครับแต่ว่าระยะหลังบางก็ไม่เห็นในตลาดแล้วนะบางก็มีอยู่ตัวหนึ่งแล้วบาทตัวนี้บางชอบใช้มากเลยเพราะมันมีออโต้ เวลาบางขับในในเมืองเนี่ย บางก็จะปรับเป็นอ่าสีเขียวนะครับ อ่าเป็นสีเขียวประมาณ อ่ะก็ปรับเป็นสีเขียวอ่ะก็เป็นโหมดประหยัดอะไรของเขาอะนะก็ไม่เห็นมันจะประหยงประหยัดอะไรอ่ะแต่มันเออพอว่าก็ขับแค่นั้นแหละเพราะว่าถ้าปรับเป็นโหมดสีแดงเนี่ยมันขึ้นบ้านบางลำบากครับล้อมันฟรีนะเวลาเราเติมคันเร่งปึ้นมันมันมันล้อมันฟรีแต่ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยล้อมันไม่ฟรีอ่ะบางก็จะปรับมักจะปรับเป็นสีเขียวเวลาทั่วไปนะครับขับไปซื้อแกงอะไรแบบนี้แค่นี้พอเพราะว่าถ้าปรับเป็นสีแดงเนี่ยบางทีออกตัวเนี่ย แล้ว ข้างทางอ่ะมันเป็นฝุ่นๆอ่ะออกตัวเนี่ยมันฝุ่นมันตลบเลยนะอืมก็สงสารร้านค้าชาวบ้านเขา เขาไม่ใช่สงสารเขาหรอก <laughs> เกรงใจเขากลัวกลัวเขาว่ากลัวว่าเขาจะโป้งป้างมานะ <laughs> เอออ่า เวลา เดินทางซิ่งซิ่งเนี่ยบางก็จะปรับเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าเวลาออกต่างจังหวัดเนี่ยบางก็จะปรับเป็นออโต้ ออโต้เนี่ยเท่าที่บางสังเกตเนี่ยก็คือเหยียบน้อยอ่ะมันก็มันก็เหมือนสีเขียวแต่เหยียบเยอะมันก็จะเหมือนสีแดงครับเออก็ก็ดีนะ <laughs> นี่ไงมันออโต้ตรงนี้แหละมันไม่เออง เอ ไอ อะไรหรอกบางว่านะ มันออโต้ตรงนี้แหละมันก็คงจะมีมีชิปแล้วก็มีโปรแกรมไว้ว่าอ่าถ้าเหยียบน้อยเนี่ยมันก็เป็นเป็นแบบประหยัดอ่าถ้าเหยียบเยอะเกินกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะอ่านแล้วก็จะจะ เป็นแบบ สปอร์ตอ่ะอ่ะประมาณนั้นก็ดีครับแต่ว่าไม่มีนะ แล้วก็ท่านที่ถามหาแบบว่าอยากได้ จะซื้อต่อจากบังอะไรแบบนี้อ่า ในใต้วิดีโอใต้คลิปนะครับก็จะมี ที่ให้ซื้อนะครับนะใน อ่า มีอาจจะมีตะกร้ามีอะไรท่านก็ลองกดเข้าไปดูในตะกร้านั่นแหละครับแล้วท่านก็ซื้อก็ บางก็ไม่ได้รับรองว่าของเขาดีหรืออะไรนะครับแล้วบางก็ต้องเรียนด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าบางก็ได้ค่าคอมนะครับก็มันก็เป็นระบบของเขาอ่ะนะ ก็ถ้าท่านอยากจะซื้อแล้วก็อยากจะเออให้ตังไอ้บังมันสัก ร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ถึงไม่รู้ได้กี่บาทนะครับเออประมาณไม่รู้เท่าไหร่อ่ะเอออยากจะให้ตังไอ้บังมันอ่ะก็ซื้อซื้อกับบังนะครับก็ซื้อที่ในลิงก์หรือว่าในตะกร้าในอะไรก็แล้วแต่เถอะนะครับอ่ะบังก็จะได้ได้เงินในนิดหน่อยหน่อยไม่รู้ได้เท่าไหร่นะวันก่อนวันก่อนมีใครไม่รู้ซื้อ ซื้อน้ำมันเครื่องหรืออะไรอ่ะ โอ้โหตั้งหลายพันเนี่ยบางได้ยี่สิบบาทนะครับ <laughs> บางแม่ง ได้ตั้งยี่สิบบาทนะ โคตรดีเลยเลี้ยงชีพได้เลย ซื้อลูกชิ้นได้สองไม้นะครับอ่ะ เราตอนนี้มีคนละครึ่งก็ซื้อได้สี่ไม้นะครับอ่าก็ แล้วมันเสียไหมอ่ะไม่รู้บางไม่เคยเสียไอ้ที่เสียเสียเนี่ยอ่ะบางก็เห็นว่ามันเสียมาจากนี่ครับมันเสียมาจากการถอดใส่อ่ะใส่ไม่แน่นก็มี ดึงสายจนสายมันพังก็มีนะครับอ่าอันนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์นะแต่ถ้ามันมีปัญหากับผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ต้องมาด่าบางนะครับไปด่าไปด่าผู้ผลิตนะ บางแค่เอามาลงเนี่ยคือเอามาลงเนี่ยจะอยากจะบอกว่าไม่ได้ได้อะไรหรอกได้ แบบสิบบาทยี่สิบบาทอะไรแบบเนี้ยนะ สองร้อยยังไม่ถึงอะร้อยไม่รู้ถึงหรือเปล่านะอ่ะก็ไม่รู้ได้เท่าไหร่อ่ะเอามาลงเนี่ยเพราะว่ามันมีคำถามเข้ามาเยอะมากแล้วบางก็ไม่รู้จะตอบยังไงครับ นั่งพิมพ์ตอบมันก็แบบ เหนื่อยเหลือเกินนะอ่ะถ้าท่านอยากจะซื้อท่านก็ไม่ต้องถามบางท่านก็เข้าไปดูใน ลิงก์หรือในตะกร้าของบางนะก็ท่านก็ไปกดซื้อ มัน มันก็ใช้ได้แหละแล้วก็ใส่เองวิธีใส่ก็เคยลงไว้แล้วนะครับท่านก็ไล่ๆหาดูนะครับหรืออาจจะถ้าท่านถามมาก็อาจจะอาจจะเล่าใหม่อีกนะครับวิธีถอดใส่ แต่ให้สาธิตไม่ไหวนะบางใส่เองถอดเองรถบางบางยังขี้เกียจเลยเพราะว่ามันแก่แล้วหลังอะไรมันก็ไม่ค่อยดีนะเมื่อยนะครับเคล็ดขัดยอกไปหมดนะครับมันต้องมุดเข้าไป แต่ถ้าท่าน อ่ามันก็คงท่านก็คงทำได้แหละนะครับมันไม่ได้ยากอะไร ก็อ่ะเอาประมาณนี้ครับ สนใจก็ ซื้อในตะกร้าหรือในลิงก์ของบังนะครับถ้าไม่สนใจก็ไม่สนใจครับส่วนท่านที่ไม่ชอบมีความเกลียดชังกล่องคันเร่งไฟฟ้าก็ไม่ต้องซื้อครับนะ ไม่ต้องเถียงมาด้วยนะครับว่าเอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้มันเหยียบเองก็ได้อย่างนั้นนะไม่จำเป็นนะเรามันมีทักษะสูงอยู่แล้วก็แล้วแต่ท่านก็ท่านท่านก็ไปคุยกับลูกกับเมียท่านน่ะนะไม่ต้องมาบอกคนอื่นหรอกครับนะเออ ใช่ไหม <laughs> ท่านก็ไปคุยกับคนที่บ้านท่านน่ะนะครับถ้าท่านไม่ชอบเกลียดกล่องคันเร่งไฟฟ้าก็ไม่รู้จะเกลียดมันทำไมนะมันก็ดีออกนะบางก็ใช้มาเนี่ยโอ้ชอบมากๆเลยมันเป็นของแต่งรถที่แบบว่าแม่งประเสริฐนะครับนะราคาแม่งก็สุดประเสริฐเลยคุณสมบัติแม่งก็ประเสริฐเลิศล้ำ สุดๆไปเลยนะ <laughs> อ่า ขอบคุณครับสวัสดี